กรี๊ดหนักมาก นิชคุณเซอร์ไพรส์แฟนๆ ด้วยรูปลักษณ์ใหม่ที่น่าตื่นเต้น วันที่หนึ่งมีนาคมนิชคุณโพสต์ภาพในสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวของเขา ในภาพที่เผยแพร่นิชคุณกำลังจ้องมองมาที่กล้องด้วยสายตานิ่งเฉย บนใบหน้าเต็มไปด้วยหนวดเครา สีผิวของเขาเข้มขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย ลุคใหม่ของไอดอลหนุ่มชาวไทย ได้รับความสนใจจากแฟนๆของเขาเป็นจำนวนมาก ปรากฏว่านี่เป็นภาพบางส่วนของเขาจากเรื่อง แคร็กภาพหวาด ภาพยนตร์แนวระทึกขวัญสยองขวัญ เรื่องแรกของนิชคุณซึ่งรับบทนักแสดงนำ คู่กับแพทชยานิต นอกจากนี้ นิชคุณ ทู พี เอ็ม ยังเพิ่งได้รับรางวัล Asian Idol of the Year จากงาน ไอเฟง Fashion Choice ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนอีกด้วย นิชคุณยังคงทำงานหนักอย่างต่อเนื่องทั้งในไทย และต่างประเทศ ทำให้เขาได้พิสูจน์ความนิยมและอิทธิพลที่ไม่เสื่อมคลายของเขา